ตาม่องล่าย สุดยอดมากวิวสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ ตาม่องล่ายนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวไปกินอาหารทะเลสดๆกันที่ตามองลายอ่าวประจวบกันครับ ช่วงแรกนะครับ ชมความสวยความงามของวิวทิวทัศน์ที่ตามองลายก่อน เสร็จแล้วเราไปกินปลาหมึกกับหอยสดๆจากทะเลร้อนๆจากเตากันเลยครับ
เลยไหม
ใส่ปูนไปเลย
ไปไปเลยนะ
อ่าอ่านึ่ง นึ่งกันสดๆตรงนี้เลยขึ้นจากทะเลแล้วก็นึ่งกันตรงนี้เลย อ๋อ เนี่ยน่ากินมากเลย
แค่สองร้อยบาทค่ะ
อืมหอยไฟไหม้เนี่ยปกติไม่เคยได้ยินเลยนะ เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเนี่ย
มันมีแค่เฉพาะตอนน้ำแห้งอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยหอยไฟไหม้หอยไฟไหม้ โอ้แล้วมันรสชาติเป็นไงครับอ่ะกินไหม
เคยกิน
ชิมป่ะ อืม
อร่อยนะ
ทั้งหวานทั้งอร่อย
อร่อยไหม
สุดยอด
ไม่มี
สดๆเลย ไม่ใส่สารเลยเนี่ย
ไม่มีไม่ใส่สารค่ะ
โอ้หอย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 ตัวเบอเอฟเบอเอฟเลย ดูตัวดูตัว
ค่ะ
โอ้หอยใหญ่มาก
ดูตัวเลยเห็นไหม
หอยอ้วนมาก
กุ้งทะเล
ร้อยยี่สิบบาท
อ่า
อยู่ตรงนู้นนะครับ คือคนเขามาเก็บหอยนางรมนะครับ คงวันนี้ คิดว่าคงไม่ลงไปลุยกับเขาหรอกครับเพราะว่ากลัวเลอะฮะ
แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe หรือกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ
갑자기 내
ตอนนี้เราไปกันเลยครับ
타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
ที่นี่ที่ทะเลที่ตามองไล่
첫 눈에 반한다 는
ตามองไล่ตอนนี้วันนี้เป็นวันที่น้ำลดเดือนเมษา
널 보 는
เนี่ยชาวบ้านเรือประมงส่วนมากจะเป็นพวกหาปลาหาปูเนาะ หาปูช่วงนี้เขาออกทะเลกันไกลมากเลยเขาบอกออกใกล้ๆไม่ได้นะ อืมต้องห้าโลหกกิโลเนี่ยนี่ครับข้างในเนี่ยเป็นอุทยานตามองไล่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าข้างในมีอะไร ขึ้นเขาตามองไล่นะครับเข้าไปดูข้างใน ไปดูวิวครับเขาบอกวิวสวยตรงนี้
Crazy. I'm going, going, going crazy.
มีห้องน้ำด้วยเนี่ย เขาบอกจุดชมวิวของตามองไล่ ตรงนี้เป็นไฮไลท์ ไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับเนี่ย โอ้ วิว
기다리다 지쳐 그만 널 놓
สุดยอดไหม
하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데
โอ้ตามองไล่ สุดยอดมากวิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ ตามองไร่นะครับ
I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy.
วันนี้เราพาทุกคนมาชม วิวสวยๆของที่ตามองไร่นะครับ ที่ตามองไร่นี่ลงเล่นน้ำไม่ได้นะครับ ส่วนมากจะเป็นที่เก็บ เรือที่จอดเรือของชาวบ้านนะครับ ที่เข้ามาหลบพายุครับ หลบลมนะครับ ครับหลังจากที่เราดูวิวเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราไปดูกินอาหารปูเป็นๆสดๆกันที่ทางเข้าตามองไร่นะครับ ก่อนที่จะเข้ามาชมวิวทิวทัศน์ตรงนี้นะครับ บรรยากาศชิลๆที่ตามองไร่นะครับ ที่อ่าวประจวบนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะครับ คือคนเขามาเก็บหอยนางรมนะครับ คงวันนี้ คิดว่าคงไม่ลงไปลุยกับเขาหรอกครับ เพราะว่ากลัวเลอะฮะ รู้สึกว่านอกจากหอยนางรมแล้วจะมีหอยพวกหอยตลับด้วยนะครับเนี่ยกำลังคุยกันใหญ่เลย เดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้เราไปกิน อาหารทะเลสักอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นหอยหรือ ปูก็ได้ฮะ ลองดูว่าตอนนี้เขามีอะไรหลงเหลืออยู่บ้าง เขามีบริการนึ่งให้ด้วยครับ เราไปกันเลย วันนี้มาสายนิดนึง ว่ามีอะไรเหลือบ้าง มีอะไรเหลือบ้างครับ
ปลาหมึกกับหอยแมลงภู่แล้วก็หอย หอยไฟไหม้
หอยอะไรอ่ะ
หอยไฟไหม้ค่ะเขาไปเจาะ
หอยไฟไหม้
อันไหนหอยไฟไหม้ครับ
อันนี้ค่ะ
โอ้หอยไฟไหม้เลยเนี่ย
หยิบมาตัวที่ออส
เนี่ยหอยไฟไหม้หอยไฟไหม้ โอ้แล้วมันรสชาติเป็นไงครับ
มันก็ เหมือนหอยทั่วไปค่ะเอาไป
มันมันเปรียบเทียบความอร่อยเหมือนหอยอะไรอ่ะ
หอยอะไรเหรอ
เหมือนหอยอะไร
บอกไม่ถูกอะค่ะ
บอกไม่ถูก
มีปูไหมปูไม่มีค่ะ
หมด
เป็นปลาหมึกค่ะ
เดี๋ยวปลาหมึกกับหอย อันนี้อะไรอ่ะ
เป็นหมึกไข่หมึก
หมึกไข่ไข่ยังไงครับ
โลสองร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋ออันนี้ของ
เมื่อเช้า
ของเมื่อเช้านะ
ใช่ค่ะ
น่ากินจังเลย
แล้วอันนี้อยู่ในหม้อเนี่ย ฮะ
โลละหกสิบบาท
หอยอะไรนะ
หอยแมลงภู่ค่ะ
เก็บที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ตัวใหญ่ยังเลย
ตัวใหญ่มาก
ไม่ไฟไม่ดูดนะ เนี่ยหอยเบลอเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตัวเท่าไหร่กิโล
ละหกสิบบาทค่ะ
อ่ะอ่ะเอาเอาก็ได้เอากิโลนึง แล้วก็เอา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 ปลาหมึกด้วยครับ
เอาปลาหมึก
ไม่ได้โล
นี่
ปลาหมึกกิโลโลนึงก่อนนะ
เอากิโลเดียวก่อน
กิโลนึงจ้ะ
ว่าไม่ได้กลับบ้านวันนี้อยู่อยู่โรงแรมครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สวย
ของเมื่อเช้าค่ะ มาตรวจอันนี้รุ่นหมึกไข่
ของใหม่ด้วย
กินไปเลยที่เนี่ยมันไม่มีฟอร์มาลีน
ชอบกินนะ ไม่มีค่ะไม่มี
สดๆเลย ไม่ใส่สารเลยเนี่ย
ไม่มีไม่ใส่สารค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> นึ่งก่อนสิ
อันนี้อันนี้ เวลาไปนึ่งหรือว่าไปไปต้มคะเนี่ย
ไปต้มได้เลยค่ะ พร้อมกันได้เลย
ล้างขี้ออกก่อนไหม
อ่าได้ค่ะ เดี๋ยวดึงขี้ออกให้ค่ะ
ครับครับ
เนี่ยสั่งกินเหมือนกันแหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกผมอยู่โรงแรมที่นี่อยู่วันนี้
อ๋อ
อยู่ตรงเนี้ยภูประจวบเนี่ยฮะ
เขาไม่ได้ปูวันนี้ไปถามมาทั่วแล้ว
หรอ
ไม่ต้องถามแล้ว
ไม่ไม่เรามาสาย
มาสายเขาหมดแล้ว
เมื่อกี้มีคนเรียกอยู่เราไปทางนู้นก่อน
ขายถูกด้วยสามร้อยกว่าบาทเอง
ใช่ค่ะสามสามร้อยห้าสิบกับ
ช่วงนี้เขาบอกว่าปูถูก
สองร้อยห้าสิบ ทั้งหมดเทศกาลแล้วก็จะถูกค่ะ
อืม
อยู่หาทำที่ให้หน่อยลืม
หอยเนี่ยชอบหอยแมงภู่มากเลยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อะไรค่ะเลือกได้ค่ะทั้งคู่
เนี่ยเอามีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ไหม
ต้มกันเอง ไม่มีค่ะหนูไม่ได้ขาย
เอาไม่มีแล้วพี่จะไปกินกับอะไรอ่ะ
ต้องไปซื้อร้านอาหาร ร้านอาหารข้างในอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
พี่จะกลับโรงแรมแล้ว โอ้หอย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 ตัวเบ้อเอฟเบ้อเอฟเลย ใหญ่กว่าตอนที่เราไปจับอีกนะ
ใช่
อันนี้เขาไปหายังไงคะทำไมมันตัวใหญ่จังเลยอะ
เขาไปดำอะค่ะ
ดำเลยเหรอ
ดำในอ่าวประจวบเนี่ยค่ะ มันจะมีซากเรือ
ดำที่มันเป็นโขดหินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนน้ำแห้งหรือว่ายังไง
แนวปะการังอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่ะดำทั้งน้ำลึกๆนั่นแหละค่ะ
อ้าวแล้วดำเสร็จแล้วเอามาใส่อะไรไว้อะ
ดำแล้วเขาก็ใส่กระหลัวแล้วก็แช่ไว้ข้างเรือไงคะไม่ตาย
เมื่อกี้ ขาไปเรียกยัง
หอยของป้าก็มีนะ
ป้ามาขายหอยเนี่ย
หอยอะไรอ่ะ
ถามเขาดิว่ากินยังไงอะ
นั่นแหละ
ก็ไม่อ๋อเหรอ
หอยไฟไหม้อะเหรอ
ลองชิมดู
หอยไฟไหม้หอยไฟไหม้
โลห้าสิบบาทเหมือนกันเอาโลนี่เหลือนึ่งให้
ความอร่อยมันเหมือนกับหอยตลับ
อร่อยกว่าเนื้อมันหวานกว่า
เหมือนไหม อร่อยกว่าจริงอ่ะ โอ้น่าสนใจเนี่ย
เดี๋ยวหลังจะมาเดี๋ยวตอนเช้าเดินไปตลาดซื้อน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน
วันนี้เรามานึ่งโลที่ห้าสิบบาทเนี่ยนึ่งกับหอยปูอ่ะ
ตอนเช้า วันนี้ปูมัน
เอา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 มาเอามา
ฮะ
จริงๆน่าจะทำน้ำจิ้มให้ด้วยนะ
พรุ่งนี้มี
ฮะ
จะกินวันนี้
น้ำจิ้มพรุ่งนี้มี
โอ้โห
วันนี้อ่ะ
วันนี้ มะนาวเพิ่งจะได้มา มะนาวแพงมากตอนนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจ่ายค่ามะนาวให้
ทำให้หน่อยสิ
มันอุปกรณ์ยังไม่มีอ่ะ
ไหม เอาง่ายๆก็ได้มีไหมเดี๋ยวผม คิดมะนาวคิดพริกมาเลย
คิดมาเถอะ
<laughs> ผมจะได้ไม่ต้องไปจอดผมจะเข้าโรงแรมเลย
ไม่
ไหนหอยไฟไหม้หอยไฟไหม้
จะได้กินตรงนี้เลยป้า
อันนี้
ฮะ
จะได้กินตรงนี้ไปเลย
ใส่นี่ค่ะ
ไม่ใช่ให้ทำไม่ก็ มือสุดท้าย
ใช่เหรอ ไม่พักใจค่ะผู้ก่อน
อันนี้หอยไฟไหม้หอยไฟไหม้โอ้ยหอยไฟไหม้เห็นไหมเนี่ย อ่าเดี๋ยวเขา
หอยค่ะไปด้วยเลยไหม
ใส่ปูนไปเลย
ไปไปเลยนะ
อ่าอ่านึ่ง นึ่งกันสดๆตรงนี้เลยขึ้นจากทะเลแล้วก็นึ่งกันตรงนี้เลย อ๋อ
ทำไหมน้ำจิ้ม
สงกรานต์เยอะไหมที่ผ่านมา
อ๋อไม่ค่อยค่ะ
บอกเขาว่า
อ๋อธรรมดามันเหมือนกันทุกที่แหละ
น้อย
มาจะพ่อ
อย่างนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
ขายให้
ตรงไหนนั่นไหนขอโทษนะ
สถานการณ์โควิดไม่มา
ข้างหน้า
วันนี้คงจะกินแบบ
ไป
โอ้โหสุดยอดเลยสารเคมีไม่ต้องไปพะวงแล้ว
ไม่มีค่ะ
เนี่ย
อ๋อ
อืม
กินง่ายเนาะน้ำจิ้ม
ไหนไหนดูกุ้งดูกุ้งอันนี้กุ้งก็ของขึ้นทะเลวันนี้เหมือนกันใช่ไหม
สาม ฟิตค่ะ ใช่ค่ะ ต้องฟิตไว้ไม่งั้นหัวดำ
อ้าวทำไมฟิตแล้วอ่ะ อันนี้กุ้งอะไรอ่ะ
ถ้าไม่ฟิตแล้วหัวมันจะดำค่ะกุ้งแชบ๊วยค่ะ
กุ้งอะไรครับ อ๋อ
เบอร์สามสี่ร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวเขาหลุด
ใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ยกุ้งเนี่ยกุ้งกิโลละสี่ร้อย
ใช่ค่ะแล้วก็มันมีเบอร์ใหญ่
แต่กุ้งราคามันก็ยังดีอยู่นะ
ใช่ค่ะ ราคามันลงมาแล้วค่ะ
อ๋อแพงกว่านี้อีกเหรอ
เนี่ยราคาลงแล้ว
โอ้โห
นี่จะเบอร์ใหญ่
พรุ่งนี้ก็ได้อีกมั้งเนี่ย
มีทุกวันอะค่ะ
น่ากินนะเออไม่กิน
แต่เขาต้องฟิตไว้ไม่งั้นอะกุ้งมันจะหัวดำ
อ่ะเปิดจะเปิดจะเปิด
น่ากินมากเลย
สองร้อยค่ะ
ใช่ใช่กุ้งสดไม่มีสาร
เนี่ย เนี่ยน่ากินมากเลย
ปลาหมึกแห้งสองร้อยบาทค่ะ
อืม
ถ้าเบอร์หนึ่งก็หกร้อยเบอร์สองก็
มีแค่นี้แหละ
หรอ
ห้าร้อยเบอร์สามก็
ตามความใหญ่ของมันด้วย
ใช่ค่ะ
เอาไหมจะไปฝากพี่ๆน้อง
ไล่ลงมาเรื่อย
ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
ๆเนี่ย
อยู่อีกนานอยู่อีกหลายวัน
อาทิตย์
ไอเนี่ยตามตลาดมีขายไหม
ๆมีไหม
ทำไมไม่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
หอยไฟไหม้มีไม่มีอันนี้จะมีแถวนี้
หอยไฟไหม้เนี่ยปกติไม่เคยได้ยินเลยนะเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเนี่ย
มันมีแค่เฉพาะตอนน้ำแห้งอย่างเงี้ยค่ะเขาถึงจะเจาะตรงนั้น
อ๋อมีตอนตอนน้ำแห้งด้วย
เนี่ยค่ะที่เขาเดินเดินคือเขาเจาะหอยนะคะ
หอยไฟไหม้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหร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 อเมื่อกี้มองเห็นอยู่เขากำลังหาอยู่นะ
เนี่ยเนี่ยลองไปเลยเห็นมีคนใช่ใช่ใช่ถ้าลงไปก็คือจะเห็นลองไปดูได้ค่ะ
ใช่ใช่ไปมาแล้วเมื่อกี้เข้าไปถ่ายรูปตามมองไล่มาละตรงจุดชมวิวอ่ะ
อ่า
โอ้
เขากำลังหาเอ๊ะเราเขาบอกว่าหอย
ใช่ที่เขาแบบตามเดินเดินขุดขุดตรงนั้นแหละ
หาหอยนางรม
อ๋อถ้า
ไม่ใช่หอยนางรมเนาะ
ถ้าหอยนางรมคือจะข้างเขา
โขดหิน
โขดหินแต่ถ้าอยู่ตรงทรายเนี่ยหอยไฟไหม้
เมื่อกี้ ตรงเลนเลนเนี่ยอ่า
ถ้าเลนนี่หอยแครง
เอ้าหอยแครงมีด้วยเหรอ
มีค่ะแต่ว่าช่วงนี้มันยังยังไม่มีเท่าไหร่มันจะมีเป็นช่วงๆของมันนะคะตามฤดูกาล
ตอนนี้ถือว่าน้ำลง
ใช่ค่ะ
ถ้าน้ำขึ้นแล้วก็หาไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ <laughs> ต้องน้ำแห้งอย่างเงี้ยแหละค่ะนี่ค่ะ
แล้วน้องเคยไปหาป่ะ
เคยเหนื่อยมากแดดมันร้อนมาก
ได้เยอะไหม
ได้มาได้มาเยอะเลยสิ
ได้เยอะไหมโลสองโลค่ะเอามากิน
แทบตายเลยใช่ไหม
กี่ชั่วโมง
เหนื่อยคือนอนแผ่ตรงนี้ไม่ไหวแล้ว
กี่ชั่วโมง
โอ
โลสองโล้เนี่ย
ไปเที่ยงก็กลับสี่โมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะเดินเรื่อยๆเดิน
อ๋อก็ ก็หายากเหมือนกันนะอย่างนั้นน่ะ
ถ้าหอยไฟไหม้ไม่ยากค่ะหอยไฟไหม้มันเดินบนทรายเราเอาที่เจาะไปเจาะเจาะเจาะหอยแครงแพงกว่าค่ะ
หอยแครงพองเท่าไหร่
หอยแครงนี่เขาขายกันแปดสิบไหม
อ่า
ประมาณราคา
แสดงว่าหอยแครง
สองร้อยห้าหนูไม่รู้ราคาสมัยก่อนแปดสิบ
หายากกว่า มันหายากมันเลยแพงกว่า
ใช่ค่ะ
เออไม่น่าเชื่อนะหอยไฟไหม้ก็มีด้วย
ถ้าหอยไฟไหม้ง่าย ใช่ที่เขาเดินเดินตรงทรายนั่นแหละค่ะหอยไฟไหม้
อืม เมื่อกี้เห็นอยู่ ไปถ่ายรูปเขาอยู่แต่ไม่รู้เขาหาหอยอะไร
ถ้าข้างเขานี่คือหอยหอยเขาเรียกหอยนางรม
หอยไฟไหม้
ที่เจาะเจาะตามโขดหิน
อืม
เยอะ
แสดงว่าทะเลอะไรก็มีหมดมั้งเนี่ย
มีค่ะเนี่ยข้างล่างเนี่ยหอยเสียบถ้าไปลองขุดดูอะ
หอยเสียบก็มี
ตรงทรายเนี่ยค่ะตรงทรายเนี่ยไปขุดให้ดูอะ
หอยเสียบลูกเล็กๆตอนเล็กๆอาจจะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยตรงเนี้ยค่ะไปขุดได้เลยมี
ตัวอ้วนไหม
มันก็ตัวใหญ่นะขุดไปกินได้เลย
เอ๊ะชิมป่ะ
เคยกินเคยกินอ่ะ
อืม
น่าดูอร่อยนะ
อร่อย ทั้งหวานทั้งอร่อย
อร่อยไหม
สุดยอด อันนี้ปลาหมึกหนึ่งกิโลนะครับเนี่ย
แหมกระป๋อง
โลนึงเยอะนะ
หนึ่ง กิโลหนึ่งสองร้อยห้าสิบ
ใช่
สองร้อยห้าสิบ
หมึกสดๆเลยอ่ะ หมึก ชิมดูได้ชิมดูได้
ยังร้อนอยู่
หวานเจี๊ยบชิมได้เลย
<laughs> โอ้โหสุดยอดชอบอยู่แล้วปลาหมึกเนี่ย
ไม่ใช่มือตะลามือตะลาก็แช่น้ำไม่ตก
อันนี้เขาเรียกว่าหมึกอะไรนะ
หมึกกล้วย
หมึกกล้วย ไม่อยากทะเลเสร็จแล้วขึ้นมาจากเตาใหม่ๆยังร้อนอยู่เลยอืม
อร่อย
อืม อืม
พี่มาจากช่องไหนคะ
อืม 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 อร่อย
ดีนะ
กินหยุดไม่ได้อร่อย กินตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆมาแล้วหอยหอยหอย ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยได้สัมผัสทะเลมันไอธรรมชาติสุดๆเลย อืม อืมอืมฮะ อืม
ดูที่ให้มันตรงตรงที่มันตัดอ่ะ
สุดยอด
โอ้
เหมือนมีไข่ด้วย
ใช่ ก็บอกแล้วเลือกเป็นหมึกไข่
โอ้มีไข่ด้วยนะมีไข่ด้วยเห็นไหมเนี่ย
มันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดใช่ไหมคะเออไข่ไข่มัน
เห็นไหม มีไข่ด้วยโอ
โอ้ไม่เหมือนกับไข่ที่มันขายตามตลาดนัดนะ
้ อืม
อันนั้นเขายัดลงไปค่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่ไข่หรอก
นั่นแหละไข่
อืม
นั่นแหละค่ะ
เมื่อกี้ไม่ให้ดูไข่นะเนี่ยไข่นะเนี่ยเมื่อกี้กินไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
ปูหมดแล้วค่ะ
มีแต่หอยจ้า
อืม
มีแต่หอยแมงภู่กับปลาหมึกค่ะ
อันนี้หอยไฟไหม้
อ่า
อันนี้หอยไฟไหม้
ระวังน้ำมันจะหยดลงตัว
หอยไฟไหม้บ่อโลห้าสิบ
ขึ้นมาจากทะเลสดๆแล้วขึ้นมาจากเตาร้อนๆสุดยอด
ใส่เมื่อกี้เอากระป๋องมาใส่อะไรใส่หอยเหรอ ใส่ไม่หมดหรอก
นั่งกินอยู่เนี่ยอร่อยมากกินคนเดียวหมดเลยเนี่ย
ซื้อที่ร้านอะไรเนี่ย
มีน้ำจิ้มนะ
คนขายชื่ออะไรเนี่ย
นั่นน่ะ
ร้านเยแม่เออชื่อร้านชื่อค่ะ
ร้านอะไรอ่ะ
ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านชื่อร้านเจ๊เขียดปูเป็นอยู่ชายทะเลม่องล่ายค่ะ
อ๋อขายทุกวัน
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันที่เรือออก
ขายตามฤดูกาลนะคะ
น้องน้องอย่าเพิ่ง
สินค้ามีวันต่อวันหอยหอยไฟไหม้ไม่ได้มีทุกวันค่ะ แล้วแต่ฤดูกาล
หอย
หอยแมลงภู่ช่วงนี้มีทุกวันค่ะ
หอยแมงภู่ หกสิบบาทเหรอครับ
กิโลละหกสิบบาทค่ะ
อ่าแล้วก็
ดูตัวดูตัว
โอ้กุ้ง
โอ้หอยใหญ่มาก
ดูตัวเลยนะฮะ
หอยอ้วนมาก
กุ้งทะเล
แล้วก็หอยไฟไหม้ยังไงครับ
อืม
หอยไฟไหม้กิโลละห้าสิบบาทค่ะ มีเฉพาะช่วงน้ำแห้งนะคะ
อ่า
แล้วก็มีกุ้งทะเล มีไซส์สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยค่ะ
แล้วรวมเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้หอยแมงภู่สองกิโล ร้อยยี่สิบบาท
แมงภู่เท่าไหร่นะโลสองโล
โลสองกิโลค่ะ
อ่า
ร้อยยี่สิบบาท
อ่าแล้วก็
แล้วก็หอยไฟไหม้หนึ่งกิโลห้าสิบบาท ร้อยเจ็ดสิบบาท
อ่าแล้วก็ปลาหมึก
หมึก
แล้วก็ปลาหมึกอีกสองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยยี่สิบบาท